สวัสดีครับผม ในส่วนของคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และก็สมาคมศิษย์เก่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับได้ร่วมกันจัดการวิ่งนะครับเนี่ยในชื่อนี้นะครับ UBU KASET Running วิ่งชมฟาร์มนะครับกิจกรรมนี้จะจัดในวันที่ 22 ตุลาคม 2566 นะครับรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายไปแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นเรื่องของทุนการศึกษา และก็การสร้างอนุสาวรีย์ของคณบดีผู้ก่อตั้งคณะเกษตรศาสตร์นะครับ กิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับมี 2 รูปแบบนะครับ คือการวิ่ง วิ่งที่เรียกว่า fun run นะครับระยะทาง 5 กิโลเมตรนะครับและอีกระยะทางหนึ่งก็คือ 10.5 กิโลเมตรนะครับก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะครับตามที่เห็นใน ป้ายประชาสัมพันธ์ในตรงนี้นะครับการจัดอย่างที่บอกแล้วนะครับในวันที่ 22 ตุลาคม 2566 เนี่ยนะครับจะมีการวิ่งโดยที่เริ่มต้นที่บริเวณป้ายหน้าคณะเกษตรศาสตร์นะครับไปตามเส้นทางนะครับเข้าสู่ภายในฟาร์มนะครับจะผ่านจุดต่างๆของมหาวิทยาลัยซึ่งมี ทิวทัศน์หรือวิวที่สวยงามนะครับแล้วก็จะวิ่งวนเข้าไปสู่ภายในบริเวณฟาร์มนะครับซึ่งท่านก็ได้รับความเพลิดเพลินนะครับในระหว่างที่วิ่ง นะครับและจากนั้นก็จะเข้าไปในบริเวณฟาร์มมีจุดที่ให้ท่านนะครับได้ชื่นชมนะครับหรือเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ตลอดเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง 5 กิโลเมตรและ 10.5 กิโลเมตรนะครับวิ่งหลังจากนั้นก็วนออกมานะครับแล้วท่านอาจจะได้ชมบรรยากาศนอกจากในส่วนของเกษตรศาสตร์เองแล้วนะครับก็จะได้ชมคณะอื่นๆภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านนักวิ่งนะครับทั้งวิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งเพื่อจะพบเจอเพื่อนนะครับการสร้างเครือข่ายนักวิ่งนะครับหรือเพื่อที่จะมาบันทึกภาพสวยงามนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับในวันที่ 22 ตุลาคม 2566 นะครับในกิจกรรมนะครับ UBU KASET Running วิ่งชมฟาร์ม
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เป็นนักวิ่งนะครับเพื่อสุขภาพแล้วก็ เป็นการวิ่งเพื่อช่วยงานกุศลด้วยเพราะงานนี้นะครับ เป็นงานวิ่งการกุศลครับรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็จะนำ ไปเป็นทุนการศึกษานะครับสำหรับนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะนำไปสร้างอนุสาวรีย์นะครับแล้วก็ งานนี้เป็นงานการกุศลครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ350 บาทสำหรับวิ่งฟันรันนะครับแล้วก็วิ่งมินิก็มินิมาราธอนก็ที่500 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการวิ่งที่ราคาถูกคือเน้นเพื่อสุขภาพครับแล้วก็เป็นการกุศลนะครับ
UBU KASET Running วิ่งชมฟาร์มด้วยกันนะครับ